สวัสดีครับ มาแล้วครับ Black Friday FXSSI Indicator นะครับ ตอนนี้ก็ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์จากราคาที่เขาตั้งนะครับ ผมเข้ามาแบบ Incognito นะครับอมลองกด Subscribe ดูครับอืมก็ข้างในก็จะเป็นรายละเอียดของ Black Friday ก็ราคาเต็มของเขาบอกว่าอยู่ที่ เก้าเก้าห้า นะครับ ก็ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สองเก้าเก้า นะครับ ตามราคาที่เขาเคยแจ้งผมไว้ ก็สมมุติว่าต้องการได้เพิ่มนะครับ ก็ BB investor กด Apply ครับ เซ็นก็ประมาณ สิบ ดอลลาร์ ลองดูครับสำหรับรายละเอียดของของงวดนี้นะครับเดี๋ยวผมมาอธิบายแบบรวดเร็ว โดยรวมก็จะเป็นเหมือนของปีที่แล้วครับ แต่สิ่งที่แตกต่างขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นเรื่องของอ่าตัวนี้ประกาศชัดเจน เริ่มมีเว็บไซต์ให้ดูนะครับ แล้วก็มีพวก เอ พี ไอ อ่าตัวนี้คือ เอ พี ไอ มันจะเป็นลักษณะการเขียนโปรแกรมเข้าไป ซึ่งมีสิทธิ์เฉพาะของคนที่ซื้อ Lifetime เท่านั้น เขาให้ใช้ทดลองฟรี หนึ่ง ปีนะครับ เขาจะเริ่มประมาณกลางเดือนธันวา หลังจากนั้นแล้วจะมีค่าบริการ ไม่ได้หมายความว่า เอ พี ไอ นี้จะได้ฟรีตลอดชีพนะครับ เขาจะมีค่าบริการต่างหาก ซึ่งยังไม่รู้รายละเอียดครับ แต่เขาจะให้คนที่ซื้อ Lifetime ใช้ฟรีก่อน หนึ่ง ปี ครับ อันนี้เป็นข้อดีมากๆสำหรับสายที่ Dev นะครับ เอ พี ไอ คือคือ Application Program Interface นะครับ คือโปรแกรมคุยกับโปรแกรม เราสามารถไปดึงค่าต่างๆที่เป็น stat ของออเดอร์ที่เปิดอยู่นะครับ เอามาทำเขียนบอทตามระบบที่พัฒนาไว้ ซึ่ง BB Investor ก็น่าจะเอามาทำอยู่แล้วครับ ก็จะเอาไว้ให้สำหรับใช้เองครับ แล้วก็เป็นงานวิจัยที่เผยแพร่ไปตามไปตามช่องทางต่างๆนะครับสำหรับคนที่สนใจก็ติดตามไว้ครับ สวัสดีครับ